อาทมาอลอเลก็ก็เลพูเตมือบะเวอลอเลชอมออ่าขอชขอวิเตมู อ่าแอปทางรัฐอคโลลงทะเบียนตาเวพูเตมือบะเวชติพากาตูนามากาโอเลนาโกเลเลไลกาทกานันคอคาเบียจอเทวิโยเฮกอปุลาวิอยาวคโลโนฮือซาตากากาวิคาชูไทมิงกอฮอติตอพอกาอีกะถูจาเวทาปะตอไทมิงกอฮอติตอพอมากาปีมาเพอเวทาปะตอลิผูอลอมัวไทมิงกออฮอติตออีกะถูกอติเตเผาคโลกาปีไกเชเวเจ ยาคามาปีเล่าเวมาหิเจแม่เลชมออาสาขอชขอโคเวแอปทางรัฐอคโลลงทะเบียนตาปือเวทะตีมือบะปิลาไกตุเวเช ปิลาไกตุโยเจเลอันทาอ่า ยะนีลอเลียนทำไมเลยะนีติชตินีติชนีหาปานีงาหาขอชสขอนายจุราพันธ์เลอมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพ่อย่อเลขโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็เวโครงการเฉาะคโลเวอลอซาตาติผาเกาะปิลาเวแลนี่ปุติปุเลชอมอติผาทะอ่าแอปทางรัฐอคโลลงทะเบียนตาปือเวติผาทะเตมือบะปิลาตุเวชแลปิลาไกตุโยเจอยาคาทอเลปุลาเวคณะรัฐมนตรีพอดาเวติสอคโลเลครมอคโลอ่าอลอชมากาดีชิเฮเวเจยาคาทอกะเลปุลาทากุชิตาเวคัส นีชกอนีเตหาปาจานวรีหาปาเฮปะขอจาเวอยามาปุเสวุส เลชมออาสาขอชขอเวเตโมแอปทางรัฐอคโลลงทะเบียนตาปือเวชอติผัทะเตกาเวเตมือบะปิลาไกตุโยเจ เลขกว่าอวิอนีลาหุยาติผัทอแอปทางรัฐอคโลลงทะเบียนตาเวชมอ อลอกาวิแม่เลติมือบะเวนิพุติพุชอชมอแอปทางรัฐอคโลลงทะเบียนตาเวทาอลอปิลาตุโยเจพูติดีปิลาเกตุโยเจเฮกนันข้อก็จอเวเฮก็ชมออาสาขอจะขอเกาอยากค่าแอปทางรัฐอคโลมากาลงทะเบียนตาเวชอเตมือบะเวกาลามากาลากุเลไลกาทอนันข้อจตุโยคเดนาตะแม่เลชอมออาสาขอชขอเวเตโมแอปทางรัฐอคโลมากาลงทะเบียนตาเวชอมอเตผาแลนี่ปุเตปุเลอ่าให้ปะขอจ้าเววุสอปีละไกตุเวอ่าเตมือบะเวชเวอยาวคโลมากาแม่เฮโกมากาเวลาไม่แลคทะกอปิลาตุเจเลก็โกเลชเวลโกสาตากะกอลอนาเซอลก็นิปุติปุคโลพุติมือบะปีไกตุเวแลชอมออาสาขอชขอแอปทางรัฐอคโลลงทะเบียนตาปือเวชอมอติผาทะปีตุโยเจ เฮก็ชมขอชขอเวเตมูแอปทางรัฐคโลมากาลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจอคโลกามาเกียเวเลคาทะกอปีลาตูเลก็ก็เลซาตากากอลนาเสอยากคาปีลาตุโยเจเฮก็ชมจะได้ผ่าทะคาเคติปีลาตูเลอ่าคาทะก็กาก็ลงทะเบียนตุเลก็แลเลไลกาทอนันคอคบีจอวิโยเกก็คเดนาตาเลชมจะได้ผ่าลอโกธนาคารคโลลงทะเบียนจลาตุโยเจชมกะติหมูนะเลคเตแลงาหึมมียาเลอ่าแอปทางรัฐคโลมากาลงทะเบียนเสเวติผากะเลติแกพอเลลงทะเบียนจลาตุโยเจแค่ก็คาทะเลก็โกมาสุเสนะเลเฮก็ชมอาสาขอชขอเวติหมูกาแอปทางรัฐคโลมากาลงทะเบียนเสเวชมติผาลโกเซปุติปุเวเลอคโลกากอโลอาวิเจ เลคาทะเลก็โกมาสุเสเลอยากเข้าคาคาสุนะอยู่แต่เวคาสุลโกโอหาปาตาเลขอหาปาอานีหิงาหาขอจิหิขอจีแม่ลีแน่ขอเป้าแม่เรียกก็เจวิทอกะเรียงะคืออวิอนี่ลาหุยาติพาเรีไลกาทอนันข้อคบีจอวิทัปตออย่ายิ้มหลอกกวิอยาคโลกะติปอกอยู่เวลาแลติกาเลเลนิมาโกเลวิอคโลคาเดนาเลกะคือกะจอเลมากะหิวิชติพาโลโกกะเลียวคอนอจียวิติปอคโลอเมกะกอคือแลกะกอติวิโยแม่เรียกก็จะกะโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตเต้หมื่นบาทวิอลอเลใครเตแลงะคือมียาแอปทางด้านดอกคโลลงทะเบียนตาเวเตหมูนะเลติชขอขอตาเลงัดชกขอคโลเวเตหมูลโก คาทะกาตูเจเลก็โกกาลอเฮเวเลจะได้หมูกะอ่าอฮาปาตาเลโคฮาปาเวอยาวคโลเจเลขโกพูกาตุลาไม่แลมอปาจาตุเวกาตุลาเลจะได้ผากุมากาเสยะคาอคอซากากาเวเลมอปาจาตุเวเงินดิจิทัลติปีลาตุโยเจออลโกอหาปาตาเลโคฮาปาลโกเลอ่ากระเป๋าเล อ่าแอปทางรัฐอคโลเยไกตุเวติผากะกูปูให้เจติปูให้เจเฮโกคาเคโกทกะเลอาจุยารัฐบาลสตาปิลาตาวิทะกาโลนาวิโยแต่ก็แลเลียงคืออวิอนีละหุยาติพัทาเลียอลอสตาติพัจะเคปิลาวิโย